อดดูเลย แมท ภีรณีย์ ประกาศถอนตัวละคร ขอกลับไปขายสบู่ พร้อมเผยเหตุผล เคยออกมาประกาศว่าเตรียมคัมแบ็กงานแสดงหลังห่างหายจากหน้าจอไปหลายปี สำหรับแมท ภีรณีย์ คงไทย และรับงานละครเรื่องใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยข่าวเศร้าของแฟนๆ อีกครั้งว่าได้ถอนตัวจากละครเรื่องดังกล่าว ซึ่งเป็นของผู้จัดนก จริยา แล้ว และกลับไปขายสบู่ต่อ พร้อมเผยเหตุผลเพราะเรื่องนี้ เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนนักแสดง จากตอนแรกมีพี่นักแสดงคนนึงที่ตัวเองอยากร่วมงานด้วย แต่พอพี่เขาไม่ได้เล่นแล้ว ตัวเองก็เลยคิดว่าขอกลับไปขายสบู่เหมือนเดิมก่อนดีกว่า พร้อมขอบคุณผู้ใหญ่ที่เข้าใจเหตุผล แต่ยืนยันว่ายังไงก็ยังไม่คิดหันหลังให้กับวงการบันเทิงแน่นอน ถ้าเจอบทที่ใช่ก็จะรีบกลับมา พร้อมขอบคุณแฟนๆ ที่รอติดตามผลงานกันอยู่ด้วย